สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฟังอยู่ที่ cosdent สาขาพระรามเก้านะคะ ก็วันนี้เนี่ยจะมาฟอกฟัน ก็คือปกติเนี่ยก็ฟอกที่แบบ cosdent อยู่แล้ว ซึ่งนานมาแล้วแบบหลายปีแล้วอะไรเงี้ย วันนี้ก็เลยจะมาฟอกเพราะว่ากินชากาแฟทุกวันเลยมันทำให้แบบเนื้อฟันเราแบบเหลืองขึ้น <laughs> ยังพกไม่อยู่เลยอะ
แล้วแบบครั้งก่อนๆจำได้ไหมว่าเสียวฟันหรือเปล่า
จำได้ว่านิดนึง นิดนึงอะไรเงี้ย
อืม
ตอนทำมันก็เสียวๆแต่ก็แบบทนได้ อยากสวยแล้วอดทนไงก็ก็ได้อยู่
เดี๋ยวเราไปฟอกฟันกัน
ได้ค่ะ
แล้วมาดูว่าฟันขาวขึ้นแค่ไหน
นี่ค่ะถ้างั้นเดี๋ยวขอตรวจฟันก่อน
โอเคค่ะ ฟอกเสร็จแล้ว
ก็เสร็จแล้วข่าวไหม ให้เยี่ยมชม
วันนี้หลับไหมคะ
หลับสบายมากเว้ยวันนี้ไม่เสียวเลย ตอนฟอกไม่เสียวเลย
ตอนฟอกไม่เสียวเลย
ขาวขึ้นแค่ไหนคะคุณหมอไหนให้เพื่อนดูไกด์เฉดหน่อย
ของน้องอะค่ะจริงๆคือเขาขาวมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วถ้าเทียบเฉดจริงๆมันก็ไม่ได้สามารถดูได้ชัดเจนมากขนาดนั้น
อืม
เพราะว่าของน้องเขาแรกเริ่มมันก็ขาวสุดเฉดอยู่แล้วนะคะ มันก็จะเป็นความสว่างขึ้นมากกว่า
อืม
แต่ว่าแน่นอนถ้าเทียบกับตัวเดิมอ่ะลองเข้าไปเทียบอีกทีหนึ่งเห็นปะอันนี้คือ
อ่ะไหนลอง
before เลย เห็นปะกลายเป็นอัน before เนี่ยดูเหลืองไปเลย
อ่าโอ้ใช่ใช่ใช่ จริง
อืมถ้าเทียบกับฟันน้องที่ได้มาใหม่ แต่ว่าด้วยความที่มันไม่มีเฉดเทียบแล้วอะ
มีข้อเสียไหมคะอยากรู้ว่าแบบฟอก
อืมอืม
คือจริงๆมันไม่ได้ทำร้ายผิวฟันอะไรเลยการที่เราเสียวฟันมันเป็นเพราะว่าตัวน้ำยา
อืม
มันแตกตัวเนาะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกเสียวฟันได้ มันสว่างเลยตอนนี้หนูยิ้มแล้วหนู bright มากเลยอะ เออ
ต้องใส่เอฟเฟกต์แบบ
เออให้พี่เอาใส่ไฟให้
วันนี้นะคะก็ทำเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตอนแรกจะมาฟอกสีฟันอย่างเดียว แต่พอคุณหมอตรวจฟันเนี่ยก็พบว่ามีหินปูนด้วย คุณหมอก็เลยขูดหินปูนให้คือตอนแรกอะไม่รู้นึกว่าแบบเหมือน cosdent ตอนแรกเรามองว่าแบบมันเป็นแบบ cosmetic อย่างเดียว แบบว่าพวกแบบฟอกสีฟันวีเนียร์ไม่รู้ว่าแบบเอ้ยมันมีการแบบดูแลทั่วไปด้วยอะไรเงี้ยก็ยิ่งมั่นใจมากขึ้นค่ะทุกคนตอนนี้ก็ใครสนใจก็สามารถมาทำได้ที่
โอเค
cosdent นะคะ มีหลากหลายสาขา ตอนนี้มาอยู่ที่สาขาพระรามเก้า